จะเซจิ้งไหนล่ะจะเซจิ้งไหนล่ะหมดแล้วคายคอยอยู่แล้วบ้านคอยบ้านคอยบ้านพอ่อแม่คอยความสุขของนางไปเลย สมหัวสมสวนพี่น้องสมปลาบ่ไม่สมหัวสมสวนอะสมปลาเลยแหละพี่น้องบ้านเจ้าคำก็จะมีปลาแบบนี้แหละพี่น้องิึงกุกยางใหญ่ก้เจ้าถามซื้อพี่น้องก็จะว่าต้นละสามแสนหาห้าแสนมาสั่นอ่าถ้าตีเป็นเงินไทยก็จะโบหอดพันเนาะเจ้าคำก็เลยว่าเอาไว้นี่สกอ ยืนไว้นี่สกอเนาะเพราะว่ามันกิบ่าได้เสียหายอย่างเนาะบริหิทอย่างจะค็ดโคกหนองนางอยู่พี่นอ้องแต่ว่าอันโบมีเวลามาดูแลอันนี้ไม่บกพี่นอ้องไม่บกบ้านเซลคัมก็จะประมาณนี้ยยห้าหกปีเลยพี่นอ้องอันนี้ในรอบสองปีที่ว่าเจ้าคำกลับคืนมาเย่อมๆเนาะ มีต้นไม้เล็กน้อยต้นไม้ใหญ่ซับปนกันพี่น้องแต่ว่าย้อนการว่าเขาบริดูเลยักษานี่พี่น้องอันนี้ก็จะเป็นสุ่มนอกไม้ที่ว่าพ่อคนปลูกไว้เนาะให้บึงแต่ก,กันยังเหลือประมาณนี้แหละพี่น้องนี่ <laughs> พี่น้องก ดินของเจ้าคมก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของประชาชนบ้านแถวบ้านเจ้าคเนาะเพราะว่าคนไปคนมาเนาะก็จะเอาสถานที่ดินของเจ้าคมผ่านเนาะเป็นทางผ่านเป็นทางผ่านเนาะถึงจะมีห้วล้อมไว้ก็ตามเนาะเจ้าของเจ้าของไม้ของเพื่อนกะเจ้าของเพิ่นกัมานำไส้เนาะทางทางที่ว่า ฮาเป็นเจ้าของดินเนาะแต่ว่าเจ้าของทั่วไปเพื่อนนําใ้ก็บ,บ่เป็นอย่างเนาะเอาทีา่ว่าเพื่อนสบายใจเนาะพี่น้องเนาะน้องเคยเห็นมานี่อันนี้ก็จะเป็นกกไม้เนาะแวหัวฮาอยู่สารบาดน,นี่พี่นอ้องเนาะเจ้าเคยเห็นอย่างซี่ละพี่น้องว่าหาวขาวจอดมันไปอยู่สารบัน โอ้โห oh, oh. หัวอยนี่พี่น้องก็ได้มาดวนรักหัวรักเท้ากับไปเบิดแล้วด้วยการเอาใจใส่ดูแลของเจ้าของ,ของดินหลายโพดเสร็ไปทั้งเหลือประมาณนี้เนาะช่วงระยะหนึ่งกระบ,บม่มีอ่าหางหัวเนาะพี่นอ้องก็นี่ยนะก็จะตัดช่วงนี้กระบ่มีละ ก็ฝนโประโยชน์ของตัวเองแต๊ะเนาะพี่น้องเนาะนี่ไม่บกไงขอบหัว no. หัวห้าวเลยถือว่าถึกตัดไปหมดแล้วเนาะขอบใจได้พี่น้องเด้อที่มาหลักเอาของกันเด้อ มักจอกน่ะมักจับหัวหาวขาวและจอดบกค่อยกะเอาไปเบิดละให้ทางเที่ยวยังบุแเลี้ยยังรักทรัพย์สินของคนอื่นนี่กะโอ้ยเด้นะาหักน้าหากัาหากเนาะขอบใจเด้อพี่น้อง,ดง,ง,งเด้อกุกใหญ่กุกน้อยเนาะเตือนส้มส่วนทางบ้านเจ้าของเจ้าของบ่ได้ยู่กับประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ เจ้าของไม้เพิ่นกันลายจุดเป็นทางเขียวได้เลยเนาะแต่ก่อนจะเป็นทางตึกตอนนี้บบเหลือแล้วเนาะพี่น้องคุณพระเจ้ามาเจ้าของไม้กระเจ้าตัดขอบใจในน้ำใจพี่น้องป้องป่ายเนาะชิจูอ้อมข้างว่าทางใต้ทางเหนือพี่น้อง bộ lửa, bộ lửa chắc ăn lời. Đi hả? Mất cả lửa. Uh. Lửa. Bộ lửa. Bộ lửa chắc vàng lời, lửa ta đỉnh, lấy cốc hàng hàng, vầy hải sông, men ta đi bài ta มารักตัดไปเหเบี้ยแล้วเสาเงนเสาเงินบอกาเสายังแหละเว,ว่าสาเผาิเขาจะมาขุดทีบเีข<อ>พเขาทุกนแนะม่ของกระเจ้าอันนี่นะเสานี่นะเสา,นะสากระเจ้าลามไปนี่เด้เห็นบ่ไปนี่ ด้านนี้เนาะพี่เนาะจะเป็นสองด้านกำลังนิง่งก็จะขึ้นไปนี่ยชาวสังไทยมันลามมาติบอกลามมา ขอบใจแนะน้ำใจพี่น้องซาลาว,ลวขอให้บุญค้ำนำสูพวกเจ้าเดอ้อให้อยู่ดีมีแหงความเจ็บจะได้ความไข่จะมีเอาไปร้ายทาด่ดใดก็ขอให้เจ้าหัางเจ้ามีเดอ้เอเฮ็ดอนไดก็ขอให้ขึ้นให้เกินคือกันกับตัดไม้นี่แหละตัดได้หอวใดหอหลายหอใดก็ขอให้เจ้าได้หลายสำนันเดอ้อให้บุญค้ำนำสูพวกเจ้าพบแต่ความสุขความเจริญจะลมจะจม กินจะบกจกจะแห้งเด้อลำรวยลำรวยเด้อพี่น้องเด้อเฉาาะคนตัดไปขายแล้วก็คนเอาไปขายพร้อมเนาะอันนี้ขอโอ้โหสิกรรมให้เนาะขอให้ล่ำให้รวยกินจะบกจกจะแห้งจะขาดจะเขือนเนาะเงินคำกับแก้วก็ได้าัดหน้าซันใดก็เขาให้ลำให้รวยเนาะจะจองเวรจองกรรมเนาะ พี่น้องพาดสมสวนไม่ซักเนาะไม่ซักก็หลายปีแล้วพี่นอ้องประมาณสิบปลายปีละแต่ก็ต้นได้ประมาณนี้พอเป็นดินแก่ทรายเนาะพี่นอ้องเนาะจะเป็นทางน้ำน้ำไหลแบบนี้เนาะพี่นอ้องมันจะไหลไหลลงมาสู่คอยเนาะก็จะมีกกน้อยกกใหญ่ป้าป,ปนกันก็คิดว่าน่าจะได้ประมาณสาปปัปลายปีเนาะพี่นอ้องแต่ว่าหลังจากที่ว่าเซลคําเมื่อยอยู่ยังจันนี่ก็ประมาณสาปปัปลายปีละ พี่นตอนสมัยเซลคมยังน้อยกัะปลูกไม่สักทองนะพี่น้องอันนี้จะเป็นไม่มาสักทองไหมจำป่าเนาะนี่ปิดกกใหญ่ก็จะมีห้อยตัดอ่าที่ว่าพี่น้องรอบข้างเนาะพี่น้องที่ว่ากระเจ้ามาสมไ้ของเฮากะแบ่งปันน้ำใจเนาะกระเจ้าบุมีเจ้ากระเจ้าอยากได้กะแบ่งปันกันนะพี่น้องเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาเนาะของชีวิต พี่น oh, oh, ้องเริ่มฮอนละเริ so ่มฮอนละเบิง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 นางเอกพศธานางเอกพท่าบ่ได้เจอดราม่าก็เลยพศธาสมมิวสมส่วนโอ้โหดอกแครพี่น้องดอกแครโอ้โชคโศกโศกโอ้ดอกแครบ้านเฮาพี่น้องโอ้เก็บเก็บแบบนี้บ่ได้บ่ได้ โบได,ด้มาดอกมาโดน,อเ,อนเออตัวนะ่ะตัวพ่นมาท่วงมาตื่นโอ้สุมาละตีแบบประมาณนี้มั้งเนาะพี่น้อ,อ,นองโอ้โดอกแคพี่น้องดอกแคไปจุอ่าพ่นป่ามือแรงพี่น้องนี่ก็พอมีให้เก็บอยู่เดอ้อ,อดเนาะโบได้มาดกดกนกระไดห้องน้ำสิริประทาน ถอข้ามทางมาไหลลงสู้นะอันนี้ก็เป็นซาป,ปะซาปาเก่าเนาะสมัยตะกี้เซลคามาอยู่นี่แหละพี่น้องงานก็นจะอยู่ม,มุมนี้เนาะแล้วก็จะมีนำสร้างอยู่ตรงอยู่บอน,นี้อดี๋ยวนี้พ,อพ่อพันก็น จุกเป็นซาปป่าไว้จุบน้ำใส่นาอันนี้ก็จะเป็นนาอของพ่อแม่ของเซีวคำเนาะแต่ว่าเซีวคำกับบอด้เฮ็ดดอกพี่น้องให้กระเจ้าเฮดนี่ก็คือกระเจ้าเฮดนาปังเนาะพี่น้องกระเจ้าเฮดนาปังข้างหน้านเป็นเฮดนาปัง ก็จะยาวสุดซอยเลยพี่น้องยาวลงไปยาวลงไปลูมปอเนาออันนี้คนทีบ่บบเฮ็ดนาพ่นเฮ็ดเถียงเถียงอยู่ยาวสุดซอยลงไปเลยพี่น้องนั่งห่มเสียงโทรศัพท์ของเจ้าของเฮ็ดนาให้น้องน้องยาวลงไป่นละ นาของสกรมก็จะยาวลงไปซื้อเลยเนาะตอนนี้เพิ่นกะเห็ดนาปังข้างก่างจะบริเฮ็ดเนาะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นนา,น,น,นาโนนกะนาจะบทัวถึงเพิ่นกันเลยเอาไปเฮ็ดตัวสุดท้ายเนาะนี่กระต่อทานเนาะพี่น้องที่ว่ากระกเจ้าเฮ็ดต่อทานเจ้าก็จะเอาไม้ย่างเทิงให้เนาะเฮ็ดหรือ่าซื้อเนาะมาบึงต่อทาน แบบนี้จุดทาน,นอ,อยู่นี่เกิดอยู่แถวบ้านเซาคำนี่นะน้องพี่น้องต่อทานน้ำสนรับประทานนะพี่น้อง,อ,อ,งอ่าจะ สร้างแต่สมัยอ่เจ้าคำยังน้อยเนาะอายุหกปีแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ยังน้ำหมุนไสอยู่เนาะตอนนี้ก็ได้เวลากลับเนาะเจ้าคำตอนไปก็จะกลับอไปทางนึงละอีกมาตอนนี้ก็จะมาขาบักเนาะเพื่อขาบักไปบ้านลิงซันเนาะพี่น้องบ้านเจ้าคำน่ะบ้านเกิดแๆแเทนติดติดน้ำเงินเนาะพี่น้อง เป็นสายน้ำเงื่มที่ไหลมาแต่ทาราดเนาะพี่น้องมาถ่ไกเนาะกระบรรจุมายาวมาถึงแถวบ้านเจ้าคำเนาะกายบ้านเจ้าคำไปก็จะมีบันทินบันแจงเนาะบานแจ้งบ้านจุม้มตามเปียวหาดเซียวลี่เนาะพี่น้องก็จะประมาณนี้เนาะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นสายน้ำพานนาคองกับปลิงสันเนาะ ความสุขของเออเนาะเมื่อได้ยินเสียงเพลงกตสิประกาณน,นี่แหละความสุขของพวกเขาเนาะในการเดินทางกะไปใส่มาใส่ก็จะมนี่สองน้นองเออเนาะหามุมแล้วหามุมแล้วพี่น้องหามุมแล้ว,ลวคนมันแอบปบคนมันแอบปบแอบปบเลยแอบปบเลยตอนนี้ก็ข้ามมาบ้านลีซันแล้วเนาะพี่น้องก็จะมีองค์ฟูเนาะจีว่าอยู่ทางบ้านลีซันเป็น สถิติฐานไว้แถวนี้เนาะสถิติฐานไว้ที่หน้าวัดพี่น้องภายในวัดของเพิ่นก็จะมีเหือเก่าเนาะสมยัยโอ้หลายร้อยปี้วพี่น้องจะทำวัะพาเืมมาิมนมเนาะแต่ว่าภาพอาจจะโปรจ้งเนาะเพราะว่ามันเป็นก็ห้องว่าแสงหลายพี่น้องตองเสดทำมโมอันนั้นเป็นไรเน,ะนาะก็จะให้กล้าว่ายผูกคอพรเนาะพี่น้องเสคทำก็ได้มาขอพรนำจะเงจะพอเพิ่นเนาะนำ เม่เพิว่าอยู่ในเรือแห่งนี้เนาะตายร้อยปีแล้วเนาะสำหรับเงืนลํานี้เนาะพี่นะ้องแต่ว่าคนปกนี่ก็ประมาณได้สามสิบลปยปีเนาะเพราะว่าอยู่กลางน้ำนะเงื่อนนี่แหละเนาะพี่นะ้องแต่ว่าสักคำบริบปรวัติวพัดนหลายปผนไดเนานะก็มีตะเก็บภาพเก็บวิดีโอมาให้เบิงพี่นะ้องเป็นรือเก่าเนาะ ขอบใจทุกทานที่เข้ามาหาสมขอบใจทุกไลน์เนาะขอบใจทุกซับซากายที่อมอบให้่องสกรรมภัทรมาลีสำหรับคลิปนี้ขอจบแค่เพียงเท่านี้แด้พี่น้องเด้ขอบใจ